หลวงพี่ครับ ถ้ามีเรื่องชกต่อยกันตายแล้วจะไปไหน ก่อนไปฟังอย่าลืมแท็กเพื่อนๆ หรือคนที่เราหวังดีให้มาฟังคลิปนี้กันด้วยนะ คุณโยม ถ้ามีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน ไม่ว่าจะไปต่อยไปตีไปทำร้ายร่างกายกันเนี่ย ส่วนมากจะเสียทั้งสองฝ่ายนะ คือเดือดร้อนกันทั้งคู่ บางทีถึงขั้นเสียชีวิตทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจ หมู่ญาติเสียใจด้วยนะ ใจที่ถูกโทสะครอบงำคือความโกรธนี่นะนำพาไปทำกรรม ไม่ว่าจะไปทิ่มไปแทงไปตบไปตีคนอื่นทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ย จัดเป็นอกุศลกรรมนะ ถ้าไม่กลับตัวกลับใจมาทำความดีมาสร้างบุญกุศล ไม่แก้ไขตัวเองให้ดีขึ้น จิตสุดท้ายจะเศร้าหมองขุ่นมัว นำพาไปอบายตกนรกได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นคิดให้ดีก่อนจะทำอะไร คิดให้ดีก่อนจะเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงกับอะไร เพราะคนที่เขาให้ชีวิตเรามาเนี่ยเขาเสียใจมากที่สุดนะ ถ้าต้องสูญเสียเราไป ลองไปปรับใช้กันดูนะ ครั้งหน้าจะมีคำถามอะไรที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังอีกเนี่ย ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เจริญพร